อยากจะออกนอกเฟรม
เดี๋ยวเนาะ น้องไอซ์คะถือกระดาษดีๆอย่าให้โพยรั่วไปนะว่าอันดับหนึ่งคือใคร
เดี๋ยวเขาเห็น
เดี๋ยวเขาเห็นคนข้างหลังเห็นหมดแล้ว
เห็นหมดแล้วด้วย อ่ะ มาด้วยรางวัล
คืออยากจะบอกว่าวงนี้เนี่ย ใครที่ได้ชมวงนี้ คือ
ถือว่าเหมาะสมกับรางวัลมาก
เหมาะสมกับรางวัลจริงๆแม้แต่เราเอง
สุดๆเรายังแอบกันอยู่ข้างหลังนะ
ก็ โอเคเนาะไม่เป็นการเสียเวลาเลยเหมือนเขาจะรู้ตัวหรือเปล่าเนาะรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดวงดนตรี
ลุกกันแล้ว
RMUTT LOVE University ได้แก่วง
วงมโหระทึกค่ะ
รู้สึกว่า
สุดยอดมาก
วงมโหระทึกจะยึดเวทีเราโดนยึดแล้วค่ะตอนนี้
สุดยอดมาก
เตรียมเดี๋ยวขอให้วงมโหระทึกรับรางวัลเสร็จแล้วทีมเตรียมพร้อมเลยนะคะเพราะว่า
เตรียมพร้อมเล่นต่อ
เราจะให้วงชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยได้เล่นปิดงานให้กับเรานะคะ เอาอย่ามาใกล้ๆนะคะส่วนพิธีกรออกมา
พี่กรหลบค่ะ พอเฟรมไหมคะอะไรดู
ไม่พอ
ทายกันให้เต็มที่ค่ะอันึดับหนึ่ง
ดูรู้ส กว่า ค่ะให้
บาง
เวลาเขาภูมิใจกับรางวัลเขานิดนึงเนาะเพราะว่าอุตส่าห์ซุ่มซ้อมมาเวลา1
เนาะเราให้เต็มที่
ปีกับกองเชียร์ของเขา
นะ
ขอเสียงปรบมือให้กับวงมหรทึกอีกหนึ่งรอบค่ะ ก็ได้รางวัลสมใจอยากไปเลยเนาะชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ใช่อย่างที่ได้พูดไว้
ก่อนอื่นนะคะน้องไอซ์ขอขอบคุณนะคะอาจารย์พงษ์พิษต่วนภูษานะคะผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศที่ให้เกียรติเราขึ้นมามอบรางวัลทุกรางวัลเลย
ค่ะ ใช่ ขอขอบคุณจริงๆไว้นะที่นี้เลยค่ะก็ สำหรับ เวลาต่อไปเป็นในช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้ว สำหรับวงอันดับหนึ่งพร้อมจะขึ้นไหมคะ พร้อมเลยค่ะ
คือจะรู้ว่ายังไม่
เดี๋ยวเราจะรอวงอันดับหนึ่งอย่าเพิ่งกลับนะคะเรายังจะมีฟังแชมป์ของเราเล่น
โอเคค่ะตอนนี้เราขอให้วงมโหระทึกนะคะขึ้นมาเตรียม sound check sound เพื่อที่เตรียมจะเล่นเป็นวงปิดให้กับเรานะคะความสนุกสนานของเราก็ยังไม่หมดค่ะมีวงปิดท้ายให้นะคะสำหรับค่ำคืนนี้
ค่ำคืนวาเลนไทน์นะ
วาเลนไทน์วันนี้นะคะก็ สนุกกันเลยทีเดียวสำหรับกิจกรรมหน้าวิทยาบริการที่จัด
มาก นะกิจกรรมแล้วก็
คะ กี่เพลงคะกี่เพลงดีอะ
ส
สี่พอแล้วอ่ะสี่เพลงเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ักครู่นะคะ
กี่เพลงคะ
ขึ้นมาเซตเลยไหมคะ
อ่ะ สี่เพลงก็ได้ค่ะสี่เพลงได้เนาะแล้วแต่ความพร้อม ก็ยังไงค่ำคืนนี้ กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราขาดผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ พูด
3 ท่านคือ
ใช่
1 วิทยาบริการที่ให้สถานที่เราแห่งนี้
ใช่ค่ะ
2 คือ Hunter Music อำนวยความสะดวกในเรื่องของ
เสียงเนาะที่ก้องกังวานอยู่ตรงนี้
ดนตรีอุปกรณ์ ต่างๆค่ะและก็สุดท้ายเราจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
อ่าค่ะ ใช่ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มี 107.75 RT Radio ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างกิจกรรมดำเนินมาตั้งแต่บ่าย 2แล้ว พิธีกรก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆจนมาถึงเรา
ใช่ เป็นคู่สุดท้ายของวัน
คู่สุดท้ายของงานนี้นะคะ
อืม
อันนี้ละกันสุดท้ายแล้วของงานท้ายสุดจริง ๆ ก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์น้องไอซ์
ค่ะ
ก็ขออวยพรให้คู่รักทุกๆ คนนะคะ มีความสุข สมหวังในทุกๆ
สมหวัง
เรื่องใครที่ยั่งไม่มีคู่รักก็ขอให้พบไวๆแล้วก็เจอคนดีๆแล้วกันเนาะ
ใช ก็ขอให้ ค่ะ ขอให้
รักไม่จำเป็นต้องรักแบบแฟน รักแบบเพื่อน รักแบบครอบครัว รักได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดจริงๆ
ค่ะ ยังไงวันนี้เราสองคนขอ ปิดงานสำหรับเราเพียงแค่นี้แต่งานของเรายังไม่จบจริงๆเราจะขอยกเวทีนี้
เพียงแค่นี้ ยังไม่จบค่ะ ยังเหลือ
ปิดงานสุดท้ายจริง ๆ ให้กับวงมหรทึก
ใช่
ตอนนี้วงมหรทึกก็เตรียม sound พร้อมหรือยังพร้อมแล้วเดี๋ยวบอกได้นะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไม่พร้อมค่ะโอเคค่ะ ไม่พร้อมเราก็พูดต่อใช่ไหมคะ
ค่ะเราก็พูดต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะจบลงกันแค่
ก็อย่าเพิ่งกลับนะคะ มาฟังเพลงเพราะๆจากแชมป์ของเรา
ค่ะจะแชมป์จริงหรือไม่จะอย่างที่ได้รางวัลไหมแต่เรายืนยันว่า
นับ อ่ะฮะ แน่นจริงๆสมควรได้จริงๆ
สมควรได้จริงๆเขาคือเขา
บอกเลยณจุดนี้
พูดดีค่ะ รางวัลค่ะรางวัล
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีเนาะ เอาไปแบ่งเอาข้างหลังไปนัดให้ด้วยนะ เดี๋ยวเขาไม่ให้